สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแหมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเทหินกันนะฮะ อยู่กับรถ4 ล้อ3 มิตร นี่ อยู่กับนายชานะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปเทหินกันหน้าฝนนะฮะ หน้าฝนก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับผม <laughs> มีงานทำเนาะ แทงนุกอีกป่ะเนี่ย
นะ
แทงนุกป่ะ
แทงบ้างไม่แทงบ้าง
<laughs>
ว่า
เอ้าไอ้เกียร์2 เกียร์เนี่ย
งานมาก่อน
ไอ้เกียร์อะไร
อันนี้ slow
อ๋อ slow
R2 ถ้าวิ่งธรรมดาวิ่ง R2 ถ้าเจอที่หนึ่งที่ใดก็ต้องใส่ 4 4R หรือ 4L
อ๋อ โอ้ นึกว่าใช้2เกียร์
นี่ใช้เกียร์เดียวไง
อ๋อใช้เกียร์นู่น วิ่งได้เร็วเร็วสุดเท่าไหร่เนี่ย
เร็วสุดนะเหยียบก็ไม่เกิน80เพราะรถเราวิ่งประคอง
อ๋อ
วิ่งประมาณนี้ไม่เกิน80 60ประมาณเนี้ย
อันนี้เป็นรถ3 มิตรเนาะ S M
ใช้ได้อยู่ ถ้าเป็นลุยที่ลึกๆที่แบบว่าโคลนเนี่ยก็ต้องใส่ 4L
อืม
รถหนักนะ ไปได้เรื่อยอ่ะ
โลซีเขาเรียกโลซีอ่ะ
มันเป็น 4L มันมี 4 4L 4R
อืม
4R นี่คือที่หนืดน้อย
อันนี้ปลาใส่ให้กี่เนี่ย
ก็ น่าจะอัดมาเต็มแหละป๋าตักมา
10พันมาเนาะเป็น 10อ่ะ
<laughs> เอาใจลูกค้าหน่อย
ใครดันอยู่อ่ะ ออฟ
ออฟดันอยู่ ไปช่วยงานที่วัดด้วยเมื่อกี้
อืม
วิ่งที่วัดยังหงมาแล้วก็ ออฟดันอยู่
เครื่องกี่แรงนะตัวเนี้ย
2008อีสุ
เครื่องอีซู 2008
2008
ทำมาเร็วอ่ะ
ผมมันเร็ว
อ๋อก็เครื่องตัวเดียวกับรถยนต์น่ะเนาะ
ประหยัดน้ำมันนะ
เนาะ
วิ่งหนักๆนี่2 วันอ่ะเติมที
อืม
วันนี้ก็เนี่ยเที่ยวนี้4แล้วเดี๋ยวไปกระทิงไปเอาทรายหยาบลงวัดท่าอุดมเที่ยวที่5 เที่ยว
อืม
แล้วเดี๋ยวรอตอนเขาเรียกว่าจะไปลงไหนอีก ไปแล้ว3เที่ยวนั้นเที่ยวที่4
นี่นาชามาลงกี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เนี่ยเที่ยวที่สี่
อ๋อเที่ยวที่สี่อ่ะ
เที่ยวที่สี่ งานป่าเขา
เอางานป่า
งานเทศบาล ป่าเขาก็ขายหินของป่าเขานั่นแหละ แต่เขาช่วยกับเทศบาล ผมคิดราคาพิเศษนั่นแหละลองดู ราคาถูก บ้านป้าแกเป็นร่องน้ำ
อืม
ทางเข้าบ้านเป็นร่องน้ำแล้วทีนี้ก็ทางเทศบาลก็มาช่วย
มันต้องเอา มันเอาหินใหญ่ไปใส่เนาะ
เอาหินใหญ่ไปใส่
เอาหินเล็กไปใส่ก็ปลิวหมดอะ
เออหินใหญ่
ไหลตามน้ำไปหมด
ใช่ ฝนตกดีเหลือเกิน
อืม แย่แล้วเนี่ยรถดำรถขุดเนี่ย เดือนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ผมได้10,000 กว่าบาทมั้ง
<laughs> ก็ยังมีงานวิ่งหินทรายตลอดอะ
มีตลอดอ่ะ สลับวิ่งไงนาช้างสท วันนี้แกลามั้ง แกว่าแกหยุดครึ่งวันหรือว่ายังไงไม่รู้ไปประชุม ตอนนั้นเพิ่งซ่อมเสร็จมาด้วยดำเล็กแค่นั้นก็
เละไหมที่เท
นะ
เละไหมที่เท
มันก็เนี่ยรถไถปรับแล้วดีขึ้น
อ๋อ
เมื่อวันก่อนไปก็ไปจมก็มีเหมือนกันงานเทศบาลเนี่ยช่วยเขา
แล้วทำไงขึ้นนะ
ก็
อาศัยหลัก
ดำ ยกดำแล้วก็เอาขึ้นมันมีสโล L 4L
อ๋อ
ขึ้นได้หมดอ่ะถ้ารถเปล่าอ่ะ คนโบกไม่รู้ไง
จะหนักเอาเรื่องนะเนี่ยดู
เอาเรื่องเขาไม่รู้เขา นึกว่า
ที่จริงน่าจะใส่ล้อให้มันกว้างกว่านี้เนาะล้อมันแคบไปหน่อยเนาะ
ถ้าเป็นล้อโตจะดี
ล้อกว้างๆนี้หน่อยไม่ค่อยจมอ่ะ
อันนี้
ไอ้ล้อมันแคบไปหน่อย
มันแคบมันลงมันลึกมันจม
มันก็ เลยฝังตัวเอง
ใช่ แต่เข้ามาอย่างนี้นะเขาทำมาอย่างนี้นะ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางมาเนี่ย เส้นละ6,000หรือ8,000จะไม่ได้6,000สองเส้น4,000 พันละบาท
เรามาในสวนทุเรียนนะครับ โอ้ โอ้ทุเรียนโบราณนั่นเนี่ย ทุเรียนโบราณ อย่างนี้เหรอ
ความดันอยู่ แล้วนี่เราต้องไปตัดต่ออะไรป่ะ
ไม่ต้องตัดละลงไปเลย
เหรอ ลงเฟซเหรอ
ลง YouTube
YouTube ชื่ออะไรอ่ะ YouTube อ่ะ
บอยเอ็กคาเวเตอร์
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดู
หรือพิมพ์6 ล้อจันลีไปก็เจอแล้ว
พี่หัวเราะจันทบุรีอ่ะ
เพราะว่าผมเวลาลงไปผมก็ตั้งชื่อว่า6ล้อจันอะไรเงี้ย
เคยดูทีดูรถคันนี้ทีก่อนเคยถ่ายเอายางไปลงอ่ะ
เอายางไปลงอะนะ
แต่คนนั้นแหละดูขับไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่
จมไหมตอนนั้นน่ะ
จม มันต้องใส่ CL รถเปล่าจมได้ไง รถเปล่าไม่เคยจมนะผมขับอ่ะ
แต่มันเละมากเลยนะตรงนั้นน่ะ
รถเปล่าจมไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมลงก่อนนะเทตรงนี้นะ
ได้ นู่นเทข้างใน จะลงตรงนู้นไหมหรือลงตรงนี้
เดี๋ยวผมลงกันแป๊บนึง ลงตรงนี้ <laughs> ออกมาแล้วฝนมาเยอะ อู้ นี่หินใหญ่ เราอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนแปลงนี้โตมากเลย โอ้ น้ำเซาะนะครับเวลา น้ำ หินเล็กๆกันไอ้พวกหินคุกหินหนึ่งหินสองเนี่ยน้ำไปกับน้ำหมด เราเอาหินใหญ่มาลง อันนี้เป็นหินที่ โกนสระนะครับเวลารถแยก เวลาขุดสระเราไปเจอหินอ่ะ รถมาแยก นี่สวนทุเรียนนะครับแปลงใหญ่ ต้นใหญ่มาก ต้นสวยด้วย เขาเรียกว่าต้นอันนี้เขาปลูกแบบโบราณนะเพราะว่าไม่ได้ยกโคกไม่ได้ยกล่องนะฮะปลูกแบบเสมอๆนะฮะ แล้วก็ฉีดสารอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้